ทำไมบจ.ต้องซื้อหุ้นคืน วันนี้เราจะมาดูข้อดีนะคะ แล้วก็ข้อเสียนะคะ ของการซื้อหุ้นคืนนะคะ จากปีนี้นะคะ คือเราก็จะพบว่า มี 8 บริษัทเนี่ยตั้งงบนะคะ เพื่อซื้อหุ้นคืนนะคะ เป็นเงินเนี่ยทั้งสิ้นเนี่ยกว่าหมื่นล้านบาทนะคะ ทำไมบริษัทจดทะเบียนเนี่ยหรือบจ.เนี่ยต้องซื้อหุ้นคืนนะคะ ข้อดีและข้อควรระวังที่นักลงทุนเนี่ยควรรู้มีอะไรบ้างนะคะ การประกาศซื้อหุ้นคืนนะคะของบริษัทจดทะเบียนนะคะในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเขาทำเพื่อบริหารการเงินนะคะ เช่นนะคะCPF นะคะใช้งบนะคะ 5,000 ล้านบาท ในการซื้อหุ้นคืน 200 ล้านหุ้นนะคะ แล้วก็ไทยยูเนียนกรุ๊ปนะคะ หรือว่า TU เนี่ยใช้งบ 3,000 ล้านบาท ซื้อหุ้นคืน 200 ล้านหุ้น แล้วก็ล่าสุดนะคะ จะเป็นบริษัทซิงเกอร์นะคะ ตั้งงบเนี่ย 640 ล้านบาทนะคะ เพื่อที่จะเตรียมซื้อหุ้นคืน แต่ว่าซื้อไม่เกิน 18 ล้านหุ้นนะคะหรือ 2.19% นะคะ โดยที่จะเริ่มซื้อวันที่ 23 ธันวาคม 65 นะคะ ไปจนถึง 23 มีนาคม 66 นะคะ 8 บริษัทนะคะที่ประกาศโครงการซื้อหุ้นคืนเนี่ยเป็นวงเงินนะคะทั้งสิ้น 10,250 ล้านบาท เพื่อเป็นการบริหารสภาพคล่องนะคะ และเพื่อพยุงราคาหุ้นที่ปรับลดลงจนต่ำกว่า Book Value ไม่สะท้อนมูลค่าพื้นฐานที่แท้จริงของการดำเนินกิจการนั่นเองนะคะ คือสาเหตุที่เป็นแบบนี้ส่วนหนึ่งเนี่ย ก็คือ เนื่องมาจากว่าราคาหุ้นเนี่ย ในตลาดเนี่ยตกมากกว่า book value นะคะ ซึ่งไม่สะท้อนศักยภาพ ผลประกอบการ ของบริษัท จากภาวะเศรษฐกิจนะคะที่ซบเซาที่ไม่ดีอย่างที่เราทราบกันอยู่อะค่ะ การซื้อหุ้นคืนเนี่ย จึงช่วยนะคะให้ราคาเนี่ย ปรับขึ้นได้ในระดับหนึ่ง จากปริมาณหุ้นในตลาดที่ลดลงอะค่ะ ตัวอย่างนะคะก็คือกรณีของ CPF นะคะ แจ้งตลาดเมื่อวันที่ 14 ธันวาค่ะที่ผ่านมานะคะ วันรุ่งขึ้นเนี่ยก็คือวันที่ 15-16 ธันวา 65 เนี่ยราคาก็คือปรับขึ้นทันทีเลยนะคะ แล้วก็ ส่วนตรงนี้คือผลเนี่ย จะได้ผลหรือไม่เนี่ยราคาหุ้นจะตอบสนองนะคะ ต่อการดำเนินโครงการเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเนี่ย อาจเห็นผลในระยะสั้นๆนะคะ เพราะว่าพอปรับ ก็คือขึ้นเลย ราคาก็ปรับขึ้นเลยนะคะ แล้วแต่ว่าการจะเข้าลงทุนเนี่ย นักลงทุนก็ต้องศึกษาเงื่อนไขให้ดีนะคะเพราะว่า ข้อกำหนด ที่อาจจะไม่รู้นะคะจึงต้องทำความเข้าใจนะคะคือเราต้องศึกษารายละเอียดก่อนนะคะก่อนที่เราจะกระโจนเข้าไปลงทุนนะคะ ขอพูดถึงตัวสาเหตุกันเลยดีกว่านะคะ สาเหตุนะคะที่นะคะบริษัทตัดสินใจซื้อหุ้นคืนเนี่ย หนึ่งเลยเนี่ยก็เนื่องมาจากว่าราคาหุ้นนะคะ ที่ซื้อขายในตลาดเนี่ยปรับตัวลงนะคะต่ำกว่า book value และไม่สะท้อนมูลค่าพื้นฐานที่แท้จริงนะคะ จึงตัดสินใจเข้าซื้อหุ้นในตลาดกลับคืน นะคะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่นักลงทุนในระยะสั้นนะคะและส่งสัญญาณให้รู้ว่า ราคาหุ้นเนี่ยต่ำเกินไปแล้ว นะคะเขาส่งสัญญาณแล้วนะคะ แล้วก็การซื้อหุ้นคืนเนี่ย ยังเป็นข้อที่2นะคะการซื้อหุ้นคืนเนี่ย ยังเป็นการปรับโครงสร้างทางการเงินนะคะในช่วงที่บริษัทเนี่ยมีกำไรสะสมนะคะหรือเงินสดในมือเนี่ยที่ยังไม่มีแผนจะนำเงินไปใช้ลงทุนเนี่ยทำให้บริษัทเลือกที่จะนำเงิน ที่เหลืออยู่ในมือเนี่ย มาซื้อหุ้นของตัวเองคืน นะคะ รวมทั้งการซื้อ หุ้นคืนเนี่ย ยังสามารถทำให้อัตราส่วนทางการเงินเนี่ย ดูดีขึ้นมาด้วยนะคะเพราะว่าการลดจำนวนหุ้นในตลาดเนี่ยทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยลดลงด้วยนะคะแล้วก็ส่งผลให้ อัตราส่วนทางการเงินน่ะเช่นพวกค่า EPS ROE พวก PE แล้วก็รวมไปถึงDPS เนี่ย ปรับขึ้นโดยอัตโนมัติด้วยนะคะก็คือทำให้งบ ดูดีขึ้นมาค่ะนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังเป็นการแก้ปัญหานะคะเมื่อผู้ถือหุ้นเนี่ยไม่เห็นด้วย กับนโยบายของบริษัทนะคะ ก็คือเช่นไม่เห็นด้วยกับมติที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะคะเกี่ยวกับสิทธิ์ในการออกเสียงหรือสิทธิ์ในการรับเงินปันผล การซื้อหุ้นคืนเนี่ยให้แก่ผู้ถือหุ้นดังกล่าวเนี่ยเพื่อลดจำนวนผู้เกี่ยวข้องซึ่งจะทำให้บริษัทมีอำนาจในการตัดสินมากขึ้น ในการตัดสินใจนะคะมากขึ้น จากที่กล่าวไปเนี่ยนะคะอย่างไรก็ดีเนี่ย คือหุ้นที่ซื้อคืนเนี่ยจะถือไว้ได้เนี่ยแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยบริษัทต้องขายออก ไปนะคะในเวลาที่กำหนด คือเมื่อถือหุ้นเป็นเวลาอย่างน้อย6เดือน และนานสุดนะคะไม่เกิน3ปี ถ้าบริษัทไม่นำกลับมาขาย ในกระดานหลักของตลาดหลักทรัพย์ นะคะในกระดานหลักก็คือในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยค่ะที่เราซื้อขายกันทุกวันเนี่ยค่ะ หรือเสนอขายต่อประชาชนทั่วไปเนี่ย ก็จะต้องดำเนินการ ลดทุน ด้วยการตัดหุ้นจดทะเบียนที่ซื้อคืนทิ้งไป นะคะ เรามาดูข้อดีนะคะ ข้อดีในการซื้อหุ้นคืนเนี่ย1นะคะราคาหุ้นเนี่ยมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นจากจำนวนหุ้นในตลาดลดลง นะคะซัพพลายลดลงนั่นเองนะคะแล้วเกิดความคาดหวังของตลาดในระยะสั้นที่มองว่า หุ้น ควรเป็นขาขึ้นจากการที่มีเงินของนักลงทุนรายใหญ่ มาไล่ซื้อหุ้น 2 EPS นะคะหรือกำไรสุทธิต่อหุ้นเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเช่น บริษัทมีกำไร100 ล้านบาทมีจำนวนหุ้นในตลาด5ล้านหุ้น แปลว่าอะไรนะคะแปลว่ากำไรต่อหุ้นเท่ากับ20 บาทต่อหุ้น แต่นะคะแต่เมื่อบริษัทประกาศซื้อหุ้นคืนจำนวน1ล้านหุ้นนะคะทำให้จำนวนหุ้นในตลาดเหลือ4ล้านหุ้น หากบริษัทนะคะยังทำกำไรได้เท่าเดิมนะคะแปลว่าอะไรแปลว่ากำไรต่อหุ้นค่ะจะเพิ่มเป็น25 บาทต่อหุ้น นะคะ แล้วก็ 3นะคะ เงินปันผลต่อหุ้นเพิ่มขึ้น เนื่องจากอะไรนะคะ เนื่องจากจะมีจำนวนผู้ถือหุ้นเนี่ยที่มีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลเนี่ยหายไป ทำให้เงินปันผลต่อหุ้น หรือ dividend per share นะคะ เพิ่มขึ้น นะคะ 4นะคะ อัตราผลตอบแทนจากส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ หรือเรียกกันว่า ROE นะคะ เพิ่มขึ้น เพราะนะคะ เพราะส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ที่เป็นตัวหารเนี่ยถูกปรับลดลง คนหารลดลงอะค่ะ นะคะ คือ คนหารลดลงก็ทำให้ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยสูงขึ้นโดยอัตโนมัติ นะคะ แล้วข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือจะสะท้อนถึงความมั่นใจของผู้บริหารต่อบริษัท เนื่องจากถึงขนาดยอมควักเงินซื้อหุ้นตัวเองกลับคืนมานะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูข้อควรระวังกันบ้างนะคะ ข้อที่เราต้องควรระวังเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของDE นะคะ หรือว่า อัตราส่วน หนี้สินต่อทุนนะคะ มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย นะคะ ทำให้อาจจะกระทบต่อ ความเสี่ยงเรื่องหนี้สิน และข้อจำกัดในการขยายธุรกิจในอนาคตนะคะ 2 เสียโอกาสสร้างการเติบโตนะคะ เสียโอกาสเพราะอะไร เพราะการที่บริษัทเลือกนำเงินมาซื้อหุ้น นะคะ แทนที่จะนำเงินไปลงทุน ในโครงการต่างๆเพื่อขยายธุรกิจ นะคะ 3 นะคะ สภาพคล่องของหุ้น ฟรีโฟลตนะคะ ลดลง นะคะ ซึ่งจะมีผลกระทบต่อความเคลื่อนไหวของราคาหุ้น นะคะ อันนี้คือเป็นผลกระทบที่มีความเคลื่อนไหว ของราคาหุ้นนี่คืออย่างมากนะคะ โดยเฉพาะกับบริษัทขนาดเล็ก ที่มีปริมาณหุ้นหมุนเวียนในตลาดน้อยอยู่แล้ว นะคะ 4 นะคะ โดนตัวเลขทางการเงินหลอกตานะคะ หลังจากซื้อหุ้นคืน นักลงทุนต้องดูผลประกอบการให้ดีค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะอัตราส่วนทางการเงินต่างๆที่ดูดีขึ้นนั้น บางทีอาจจะ นะคะ อาจจะไม่ได้เติบโตจริงๆก็ได้ เช่น บริษัทซื้อหุ้นคืนที่ 10% ของทุน แปลว่ากำไรต่อหุ้นจะเพิ่มขึ้น 10% โดยอัตโนมัติค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ากำไรต่อหุ้นโตนะคะไม่ถึง 10% ก็แปลว่าธุรกิจมีการชะลอตัวลง นะคะ แปลว่าธุรกิจมีการชะลอตัวลง ประมาณนี้นะคะ ถ้าฟังแล้วแบบ ยังแบบ ไม่ค่อยเข้าใจหรือยังมึนๆอยู่ฟังไปเรื่อยๆนะคะฟังบ่อยๆนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะเข้าใจ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกังวลไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ การเงินเป็นเรื่องง่ายๆฟังสบายๆนะคะเหมือนฟังนิทาน ครั้งหน้านะคะ อาม่าลงทุนเนี่ยจะมาพูดถึงหรือว่าจะมาเล่าเรื่องอะไรเนี่ย ฝากเพื่อนๆนะคะติดตามอาม่าด้วยนะคะกดติดตามอาม่าไว้นะคะและอาม่าเนี่ยจะนำคลิปที่มีความรู้เนี่ยเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ ทุกด้านนะคะมาอัปเดต นะคะอาม่าไม่ได้เก่งนะคะแต่อาม่าก็คือค่อยๆเรียนค่อยๆศึกษา เราสงสัยอะไรเราก็ค่อยๆศึกษาแต่ตอนเนี้ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปเริ่มจากตรงไหนเริ่มที่อาม่านะคะ อาม่าเนี่ยก็จะค่อยๆมีข้อมูลเนี่ยมาอัปเดตแล้วเพื่อนๆก็ฟัง แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกับอาม่านะคะ อาม่ารักการลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ